มาเลยเฮ้ยนายนี่ สบายดี
เอามาซอยซื้อได้นั่นน่ะ
ไปเอาเครื่องก้อน ก้อนหนึ่งต่อสองคน เออ เออ เปลี่ยนกันดูด เปลี่ยนกันดูด
แม่ขี้ต้มเนาะเฮ้ย
เออ
ต้มได้เพียง
กินบ่เฮ้ยนี่ แต่เก่าตัวเราก็ปวดได้หมอนี่น่ะ
โอ้ยเนาะ ไอ้เฮ็ดงานกินนะ
กินบ่ได้เอาก็กิน โอ้ เราก็เป็นชื่อพี่นะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี มา มา นาวานพี่น้องเอ้ย ยังมีอยู่เด้อ สมัยใหม่กะ สมัยเก่าเลยนาวาน โอ้ย เกี่ยวข้าวใส่เตอะ ถ่ายรูปยันมือไป เล่นไปใส่ถุงมือครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย
พักผ่อนเนาะ บ่มีพักผ่อน บ่
ถ้ามานำแกงกระดูกไปซื้อกาสักเกี่ยวไหม
แกงกระดูกบ่น่ะ
แกงกระดูก แม่มันจุกผักฝั่งตั้งอยู่ หมู่เราว่าให้ หอมทุยๆ มาแล้วลาบไก่พี่น้อง ทุยมาเด้อ หอมทุยๆ แล้วเฮาว่าไว้สิ
ลาบหมูบ่
ลาบไก่ใส่มะกอก
มะกอกอย่างดี
มันบ่ได้อันโยอันเฮาก่อนว่า โอ้ย ไม้ดอกสิหล่นใส่หัวแล้วบาดนี้ ป้าลุงเอ้ย ลมมาแฮงครับ เที่ยงเอิดเติด ตำบักหุ่ง แกง ลาบ ว่าสิพาอยู่ลงอยู่กัน ว่าสิพาลุยอยู่กันเลย เฮ้ย ไล่ลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ พอฮักซะ อึ๊บ โอ้ย ทางเข้านี่ก็ได้เนาะ เอาดินมาถมแน่ จนสิ้น อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย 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 มื่น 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 ไปพี่น้องเอ้ย ให้ขึ้นอีกว่า เพิ่นไปเหมากะแลมเป๊ปซี่มาแจกคนงานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี
งานแล้ว
เออ จ้างเพิ่นบ่ได้มาได้พี่น้องเอ้ย
มาสองมาสาม
ปัญหารถ มาวัดครอบวัดครัว เออ เออ เพิ่นสิใช้รถไปต่อเลยบัวตุก หายเด้ หายไปเนาะ ทำสิกินนะมื้อนี้น่ะ เออ กินเต็มที่แม่งเธอ บ่ไปใส่ดอกมื้อนี้
เอาน้ำบ่
สี่หกขวดกินที่
<laughs> อ้าว เมียเจ้าเหมาแพ็คเดียว บางคนได้ 40-50 ติ
บางคนสิว่ากินข้าวก็ได้ แต่เขาย้ายอันนี้เลยนะ
เอา เอาไปกระเล็ม ไป เอ้ย บักเฒ่าหน่อยหั่น ล้มเลยลูก เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย จะพื้นเลย
เออ พื้นยังอันนี้ เอาไว้ลูกไป เอาพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิแล้วเลยทั้งนั้นน่ะ ทั้งนี้ยังตำข้าวเบือปังปังอยู่
ยังเฮ็ดกินบ่แล้วอยู่นะ
ยังเฮ็ดกินบ่แล้ว
ยายกันเด้อ อันนั้นน่ะเด้อ
ไปลงไปยายกะแลมเพิ่น
อันนั้นจะถูกถูกเลยนะ เฮ้ย จะคนจะน่ะเฮ้ย
30 โอเค
โอเค อยู่รอดอยู่ รอดไปฮะ
เออ เดี๋ยวบ่กล้ากินวะ
ใส่ ใส่ ใส่
กะแลมใส่อีก เอาเย็นๆ จ้อยๆ เลย หนาวกะผู้เฮ็ดเวียกเพิ่นบ่ได้หนาวคือเฮาใด เออ เฮาอยู่เทิงพี้เดี๋ยวมันคือหนาว
ผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกเหื่อแตกบ่
ผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นฮ้อน
อย่าลืมเด้อจอกบ่
อ้าว เราสิเอาลงในอีกเนยน่ะ แม่นบ่
จะแบกให้เฮา
เออ เราสิแบกนั่น
เออ กันใจกันแล้วหมวกกันเด้อ
ไป ยังก็ยาโต บ่ได้ซะได้ ไปเพิ่นใส่หลายกะ เอาไว้เพิ่นชื่นๆ เทิงๆ แน่ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงไปแจกน้ำเย็นกะแลมอยู่ลุ่มพุ่นแหละ สิแล้วได้ปะดุงเอ้ย เผื่อลงมาฮอดท่งนากะแลมเฮาเปื่อยไว้เลย
เฒ่า จอกเจ้าบ่ได้เอาลงมาบ่น่
ะ จอกตู้นั่นจับอยู่กินนี่แม่น เออ โอ้
ตอนหาก็บ่ได้
ตอนหาบ่ได้หลายเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ตอนมาหลายว่าซะ
มารวมกันหลายนี่ก็ได้มาแพ้อยู่ว่าพออยู่ว่า
กะแลมบ่พอแล้ว อันนั้นในสายทางหลังพุ่นบ่แม่นเนาะ มัดเข่าอะเนาะ จนบ่กล้ามันย่างลงมาเพิ่นเดียวเบิ่งหน้าเลย อาอินนานเอิ้นกินข้าวจักนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันฮอดยามบ่ โอเค โอ้ บ่ได้ก็บ่ได้ถือเกี่ยวลงมานำเนาะ บ่ได้เกี่ยวนำเพิ่น เออ บ่มันคือว่า ลืมว่า มีผู้บ่าวแพรวนำเด้แม่นบ่ เนาะ
เอามาพี่ไปพี่บ่
พี่ได้คนหลาย
ยังบ่พอใครได้ติ
จักแล้วนี่ ทางคนจุ่มพี่แหละ ตาย อิ้ว ทางนั้นน้ำเย็น น้ำเย็น แบกน้ำเย็นมานะ
ติดนี่ก่อนเด้อ
นี่ได้เกี่ยวเขาอีซับคอ แนมถึงข้างเดือง อุ้ย
ไว้ให้เช่าเป็นเด้อจะครบ
อีนาย เราเกี่ยวข้าวข่อยไว้แล้ว เรามาเลย เฮ้ย อีนายนี่ สบายดี
เรามาซอยซื้อได้นั่นน่ะ
ไปเอาเครื่องก้อน ก้อนหนึ่งต่อสองคน เออ ເອີ ປ່ຽນກັນດູດ ປ່ຽນກັນດູດ.
ປ່ຽນກັນດູດ ປ່ຽນກັນອົມເດີ້. ແມ່ຂີ້ຕົມເນາະເຮີ້ຍ.
ເອີ
ຂີ້ຕົມນະ ຂີ້ຕົມຕ້ອງໄປຫາແຈກກັບແມ່ ແຈກກັນແນ່ຊິລົງ.
ຂີ້ຕົມອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າຍ ກັນບໍ່ໄດ້ເອົານັ້ນມາເຮີ້ຍ. ເກີບກັນຖິ້ມໄວ້ໃສບາດນີ້ເນາະ. ກະແລັມມັນຕ້ອງຮ້ອນນະວ່າແຕ່ເກົ່າບໍ່? ເອົາໄປເລີຍບາດ. ໃສ່ຖົງເສື້ອຕິເກີບຕຸກະ. ມາຍັງຫັ້ນນະ. ເອີ ໂອ້ ສາພາຍເກີບຄັກແທ້ນີ້.
ຫອຍເຊີຣີ
ຫອຍເຊີຣີພ້ອມ. ພໍຈັ່ງຊ້າ ເອົາຫອຍໄປໃສ່ກະເປົານຳ ເພິ່ນຖືເດ້ ເພິ່ນຖື.
ຫອຍຖືໄປຕະຫຼອດເດີ້ ຫອຍນະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ປະເດ້.
ງາມບໍ່ນີ້?
ຄົນເຮັດນາບໍ່ເປັນກໍເຮັດງາມ.
ບໍ່ແມ່ນ ລາວຍ້ອງຄົນແຈກກະແລັມມາຈັກງາມນະ.
ຄົນເຮັດນາບໍ່ເປັນກໍຄືເຂົ້າງາມແທ້ບໍ່?
ເອົາລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະແລັມມັນຊິພໍກັນບໍ່ບາດນີ້. ຫິ້ວເກີບໄປນຳເດີ້ຂ້ອຍ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເອົາໄດ້ເງິນນ່ະເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າໃສ່ເຂົ້າໃສ່ຂ້ອຍມື້ນັ້ນນ່ະເນາະ. ເອີ ຢ້ານກ່ຽວໃຫ້ຂ້ອຍເລີຍນີ້.
ຂ້ອຍໄປອັນນັ້ນບາດໜຶ່ງເນາະ.
ບາດມັນເລີຍເວລາແຫຼະໂຕ.
ລົງມາເກັບເງິນນຳຫຼັງໂຕນະ.
ມາຍັງຫັ້ນນະ.
ເກັບເງິນ
ຂີ້ຕົມເນາະ. ໂອ້
ເຄັມໆແນ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເຄັມຂີ້ມື ເຄັມຂີ້ມືຫວຽດ <laughs> ເນາະປ້າຕາ ຂີ້ມືຫວຽດ. ແມ່ນວ່າກະແລັມຫວຽດວະ.
ກະແລັມລາວຈັກ
ກະແລັມລາວ. ເອີ ແມ່ນໆໆ ກະແລັມລາວ ລາວເຮົານີ້ແຫຼະຄ່ະ ຂີ້ມືລາວ. ໂຕໄປເອົາເກີບລົງມາເຮີ້ຍ ເອົາມາແລ້ວກັນ ຢ້ານວ່າອ້ອມໄປທາງນັ້ນເລີຍ. ເອົາລຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຊິຄົບກັນບໍ່ນີ້? ເບິ່ງໄປເບິ່ງມາກໍຢ້ານບໍ່ຄູ່ກັນເດີ້ບັດນີ້ເດີ້. ໂອ້ ຂໍຊອງ ກິນຫຼາຍແລ້ວລະວັງໄຫຼ.
ຖ້າບໍ່ລົມທຳມະດາເລີຍ ຕິດໜີໄດ້ຢູ່.
ເອີ ເປັນຫວັດໄດ
ຕິດໜີບໍ່ໄດ້ເດ້ເຊີຍ.
ຮະ?
ມັນລົມຕິດໜີບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍເນາະ ຂຶ້ນໄປເພິ່ນຊິເຮັດໜັກກວ່ານີ້ອີກ. ອັນນີ້ເພິ່ນແຄ່ຮຽກນ້ຳຍ່ອຍອັນນີ້ນະ.
ໄປເປັນລົມເນາະ.
ເບິດແລ້ວເຮີ້ຍ ທາງນັ້ນປ້າລາວຢ້ານບໍ່ຮອດຢູ່ນະ.
ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ
ເບິດແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວ ຊ່ຳນີ້ກໍໄດ້. ວ່າຊິເອົາໄມ້ກໍເບິດເທົ່ານີ້ຊ້ຳ.
ເວົ້າບໍ່ເຊື່ອເພິ່ນ ເຕັມຮ້ານເພິ່ນຫາບໍ່ເອົາເຮີ້ຍ.
ໂທດແມ່ຄ້າເດີ້ ແມ່ຄ້າບໍ່ເຕີມເດີ້.
ວ້າຍ ຍັງອັນນີ້ ເຮີ້ຍ ລົມ
ຈ້າ.
ລົມເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫ່ານ
ລູກໃສ່ລູກໃສ່ຫຼານເດ້. ເອີ ເລືອກເລີຍ ເລືອກເລີຍ.
ພໍພຽງເພິ່ນເອົາກະແລັມໃຫ້ຊື່ກະຕິ ມຶງແນ່ໝຸ່ນ ພາເພິ່ນໝຸ່ນນະມຶງແນ່. ໂອ້ ໂຕເອີຍ ໂດຍ ຫາຍຈັກບຸກບຸກ ດີມີແຮງຄືກັນ.
ຕູ້ເນາະ ລົມຊ້ຳຕູ້ເອີຍ.
ໂອ້ຍ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຄືເວລາ.
ເອົາແຕ່ຄົນເຖົ້າມາລົງຕົມ ແມ່ນຄວາມເພິ່ນເວົ້າເລີຍເຮີ້ຍ. ເອີ ຖ້າຄົນໜຸ່ມມັນຍ່າງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ແຈກໄດ້ນີ້ນະ ນີ້ແຫຼະຄ່າຈ້າງເພິ່ນນະ.
ຄົນລະສອງ
ຄົນລະສອງ ບໍ່ເຫັນວ່າທາງນັ້ນເຂົາເອີ້ນໃສ່ນະ ເຂົາຢ້ານບໍ່ຮອດເຂົານະ. ກັດນຳກັນຊະ ກັດນຳກັນ. ເອີ ມັນຈະໄດ້ກິນສອງສີເດ້. ປ່ຽນກັນອົມ ປ່ຽນກັນອົມ. ເພາະນັ້ນມັນນ້ຳແຂວບໍ່ໄດ້ແປງຊ້ຳ. ໂອ້ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສັດວ່າ ໄຮ່ນີ້ເນຍ ໃຫ້ເອົາລົດລົງບໍ່ໄດ້ເລີຍໄດ້ນີ້.
ບໍ່ໄດ້ເລີຍຄ່ະ.
ຕາຍຄັກ
ຕາຍຢ່າງດຽວ.
ລາໄດ້ຂອດ
ລາບໍ່ໄດ້ແລ້ວນີ້.
ວັນສຸກຊ່ຳເນາະ. ໂອ້ ຂໍຊ່ວຍເອົາລູກໄປຮຽນພິເສດບໍ່? ຕາຍ ໂລ່ງຊ່ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແບກຖົງກໍໄດ້ ມັນຊິຍັງໂລ່ງເລີຍ.
ເຂົ້າງາມເນາະ ເຂົ້າງາມໂພດ. ເພິ່ນເວົ້າຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງໝູ່ບ້ານ ສາມໝູ່ບ້ານພຸ້ນນະ ບ້ານເພິ່ນບ້ານໂຕມາລວມກັນ.
ຄືວ່າບໍ່ຫຼາຍເນາະ
ເນາະ.
ມາຫຼາຍດອກ.
ນີ້ແຫຼະລະວາສະໜາເຈົ້າ. ເອີ ຫາໃຄຢູ່ ຍັງແຕ່ຄົນ ແຊບເບິດ ແຊບເບິດ. ເອົາມາ ອ້າ ພີ່ນະ ນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຄອງພີ້ນີ້.
ນີ້ນະ ມັນໜ້ອຍຄົນເອົາບໍ່ທັນເລີຍ.
ເອີຍ
ໝົດແລ້ວ ເຈັບ ມາ ຫູຈ້ອງໆຢູ່ທາງນັ້ນ.
ຕາຂຽວຊື່ໆຕິ ລະຍະບໍ່ຮອດໄດ໋.
ປາບັກຕິບເລີຍແມ່.
ແລ້ວບັດນີ້ກໍແລ້ວ ດຽວນີ້ບ່າຍໄປແລ້ວ ເພິ່ນໃສ່ຂຶ້ນບັດນີ້.
ບ່າຍແລ້ວ
ຕາຍວ່າແຕ່ປີໜ້າບໍ່ຢາກມາແທ້ນີ້ນະວະ.
ບ່າຍເຂົາວ່າກ່ຽວຕໍ່ເຟືອງຕາ
ກ່ຽວຕໍ່ເຟືອງຕາເດ້.
ນີ້ເຂົາກໍຊິແລ້ວລະຕິ.
ໂອ້ຍເນາະ ແລ້ວໄວ້ນີ້ ຄ່ອຍເຮັດຄ່ອຍຫຍັງໄປດີກວ່າ.
ກັບເຂົ້າຍັງຫາກະພັນກະດູກຕິ.
ອັນວ່າເພິ່ນໄກ່ກໍຫາກຳລັງຂົ້ວ.
ອັນນີ້ໄວ້ໄດ້ກິນຫຼາຍ ໄປກິນນັ່ງທຳເມືອໄດ້ກິນເດ້.
ຫານ ທຳຊິກິນນ້ຳມື້ນີ້ເດ້ວະ. ໂອ້ ທາງນີ້ເປັນພອດໄປທາງນີ້.
ບໍ່ມີຫຍ້າປານໃດເນາະ. ເປັນໄງພໍ່ຈ້ອຍປີນີ້ ພໍ່ຈ້ອຍເອີຍ?
ເອວ ເອວ ເອວ.
เอ้ย บ่เป็นหยังเลย มาซอยอยู่ได้แล้ว มาซ้ำอยู่
กินบ่เฮ้ยนี่ แต่เก่าตัวเราก็ปวดได้หมอนี่น่
ะ โอ้ยเนาะ เฮ็ดงานกินนะ
กินบ่ได้ เราก็บ่กิน โอ้ เราก็เป็นชื่ออยู่นะ
เอ้ยเนาะ เอาเลยแม่ครับ ไป เอาไป หมอเนาะ โอ้ย บักไอ้นี่ว่าพอได้เด้
แม่ยืนกินข้าวเกี่ยวข้าวแล้วว่ะ
เออ โอ้ ข้าวเกี่ยวข้าว
กะแลมเด้อ กะแลมเด้อ 2,000 2,000
2,000 2,000 สิดอก เราก็บ่ถืก
2,000 2,000 อะ สองหลอดได้บ่ สองหลอดหนึ่งเลย 2,000 บ่แซ่บก็ซื้อสองหลอด
เออ
เอ้า เอาไปเถอะ เอาสองหลอดอีหลี
ไปสองหลอดเด้อ เพื่อลูกไปพ่อ
เนาะ สบายดี ป้าใหญ่ป้าตื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเลือกเลยแม่
มีสิเลือกด้วยนะตากล้องอะ <laughs> ไป ไป เอามา มากิน กิน มา ข่อยสิเกี่ยวถ่า เกี่ยวถ่าแล้วบ่ ได้ลงมาแล้ว บ่ได้เอาเกี่ยวลงมาพี่น้องเอ้ย เราคิดว่าลงมาใหญ่กะแลมเพิ่นสิดอก เกี่ยวถ่าก่อน จักบาท เอายืนอยู่ซื่อให้มีประโยชน์
ระวังกินกะแลมติ
ตาย กุ๊บก็บ่ได้เอาลงมา พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี มา มา นาวานพี่น้องเอ้ย ยังมีอยู่เด้อ สมัยใหม่กะ สมัยเก่าเลยนาวาน โอ้ เกี่ยวข้าวใส่เตอะ ถ่ายรูป ยันมือไป นี่ไปใส่ถุงมือครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย
พักผ่อนเนาะ บ่มีพักผ่อน บ่มีบ่เฮ้ย
ถ้ามานำแกงกระดูกไปชื่อกาสักเกี่ยวไหม
แกงกระดูกบ่นะ
แกงกระดูก แม่มันจุกผักมันตั้งอยู่ หมู่เราว่าให้กับผัวบ่เฮ้ย คือผักกระดูกแห้งใช่ป่ะ กะแลม กะแลม เพิ่นเมากะแลมซอย จักเมาบ่เมาขึ้นไปยังบ่จ่ายอยู่ เชื่อบ่จ่ายยังจัก
ว่าแต่เราเมาติ
ว่าแต่เราเมา
มาพ่อหยาพอดีเด้อนะ
ไปก่อน พอได้กินลาบไก่นะเพิ่น
จักเวลาเด้ คือเว้ากันเนี่ย เว้าหากันมา
ไปนะ
คนนี้ที่นี่ยากแหละ
ข่อยติดหนี้ลาวสิดอก ข่อยได้ติดหนี้ลาวนะ
เอาละแหละ
เอาแล่นไปใช่นะ อ๋อ ไปแบ่งหน้าอื่นอีกนี่ ฮะ เรือ
เรือลูกน้อง
เรือลูกน้องบ่ โอ้ย คนแจกบ่ได้กินแล่นเลยพุ้น ส่งหน้าอื่น
เรือบ่นะ
เรือ บ่แม่นเรือได้ แม่ครัวเป็นชิปแล้วบ่ได้ให้เขาจักอันเลย
ว่าแต่เรือติ
ว่าแต่เรืออะ
เป็นเรือบ่พอนะ
ຈັກເລີຍຕິ. ພໍແລ້ວ ກິນລາບໄກ່ຕິ.
ໄປແລ້ວ ຂອງເພິ່ນໃນຕູ້ເອີ້ຍ. ເອີ ສ່ວນຂອງໃຜມັນນີ້.
ຢອກກະແມງເຊື່ອຊ່ຳໄວ້ ຄັນເຮົາລົງມາຈະເຫິງແລ້ວແຫຼະໄປ.
ບໍ່ ພູດໃຜພູດມັນເດີ້ ພູດກັນເຮັດເດີ້. ອຸ້ຍ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິໄປເໝົາວ່າຈັ່ງໃດ ເພິ່ນກໍໄປເໝົາຂະໜົມມາບໍ່ທັນໄດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ຈະຂາຍຂອງ ຢ່າບອກ. ໂຄສະນາຂາຍຂອງກໍບໍ່ບອກກັນ.
ອ້າວ ຈັກໜ້ອຍນະຕູ້ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນກໍຂຶ້ນໄປເອົາເໝົາໃນຮ້ານເຮົາມານີ້ເດ້. ແມ່ນ ເຈົ້າຢາກຫຍັງຈະບອກເພິ່ນໂລດ. ເພິ່ນລະວ່ານີ້ ເບຍເຮົາກໍເຕີມມາເດີ້ຕູ້ ບອກເພິ່ນ. ເອີ ບອກແລ້ວໂລດ. ບອກແລ້ວ ພວກເຮົາຖ່າຍຄລິບນີ້ ເຮົາເອົາມາດູໄດ້ລຸງ ເອົາມາບຸນນ່ະ. ແຕ່ວ່າປິດຄລິບແລ້ວເນາະ ບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳລາຍເດ້ຄ່ະ. ເອີ ເດ້ ມາແລ້ວເຮີ້ຍ. ຈະກິນເບຍເດ້ ຊິໄດ້. ຈັກໄດ້ຫະ. ເຫັນວ່າມັນຜ່ານໄປແລ້ວ. ໃຫ້ເຮົາຍ່າງກາຍມາກ່ອນ.
ລົງມາຊິກິນເບຍຈັກປ໋ອງສອງປ໋ອງຢູ່ນີ້.
ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຕີຢາແລ້ວ.
ອັນນີ້ໃຄໄດ້ເຂົາບໍ່ໄປຝາກຄືຂ້ອຍເວົ້າ ເຂົາຈະໃຫ້ເຈົ້າເຂົ້າ. ເອົາຄົນເຖົ້າໃຫ້ຝາກເລີຍ ທຸກສະລະອັນສະລະ ຝາກຄົນເຖົ້າໃຫ້ບໍ່ແຮງເລີຍ. ທີນີ້ເຂົາຈະມາດິນນ້ຳເຂົາບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ອນເຂົ້າ ທ່ອນເຂົ້າແລ້ວ ບຸກແລ້ວ. ບຸກ ບຸກ ຍັງເຫຼືອເຈນ້ອຍໜຶ່ງບາດນີ້ທາງນັ້ນ. ຫາກະ 11 ໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເຮົາກະບຸກເຈນີ້. ແຕ່ວ່າໄວ້ແລ້ວອັນນ່ະຍັງຊ້ຳໃນເດີ້ລະວະ ຈະກໍລະວະ. ເວົ້າຊື່ຂ້ອຍກໍໄດ້ຍິນນະເວົ້າກີ້ນີ້.
ເພິ່ນຊິມາຈົ່ມຄາຖາໃສ່.
ເພິ່ນຊິມາຈົ່ມຄາຖາໃຊ່ບໍ່? ເອີ ໂອ້ ເຈນັ້ນກະບຸມບຳບຸມບຳຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ມາ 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 ເຮົາຫາເກັບຫອຍນຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຕາະເຮົາ ໃຊ່ນະ ອັນຫາໃຫຍ່ນະ ໄດ້ມື້ນັ້ນນະ ກ່ຽວກັບໄອ້ນະ. ບັກໃຫຍ່ ເອີ ບໍ່ຢ້ານບ່ອນນ້ຳໄດ້. ໄປວັນນະ ເນາະ ວັນສຸກສະໜຸກກິນສະໜຸກຈ່າຍລະວະ ຕູ້ວະ.
คนมันเฒ่า คนเฒ่านั่งกิน
นาวานพี่น้องเอ้ย
มันคิดได้นั่งคิดนั่งหยังแล้วบัดนี้ ลูกก็ขายได้ เมียก็ขายได้ หลานก็ขายได้
ขายโลดบัดนี้
นั่งคิด
มีอยู่ในบ่อนนะเว้าน่ะเนาะ วันหยัง เราก็บอกวันศุกร์สนุกกินสนุกใช้กับวันศุกร์นะ
มันคิดแต่มันคิดหลาย
มันคิดหลายแล้วว่ะ
เอาเข้าไปขาย โอ้ เพิ่นเต็งบ่มีข้าวกิน
ไปค่ะพี่น้องเอ้ย บุกอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ไปบัดนี้ เหยียบเหยียบไปเด้อเด้อบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วแล้วเพิ่นก็มาได้ทางนี้นะ โอ้ มา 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 กินข้าวสามัคคี ระวังผ้าตังปีนไปเด้อเฮ้ย ปิวแล้วกลัวหัวได้เลยเนาะ เออ เอาดีๆ ได้ จับไปได้เลย เฮ้ย เพิ่นนั่นพักก่อนนี่เนาะ เออ เพิ่นเอากับแกล้มมาก่อน นั่งแจไผแจลาวเด้อ บอกเขาปิดพัดลมหน่อยว่ะพี่ดำว่ะ บอก
พัดลมอัตโนมัติ
เสียบไฟบ่
พัดลมโซลาร์เซลล์ตัวนี้
พัดลมอัตโนมัติ
ถูกพี่น้องเอ้ย นี่สำรวจเบิ่งแล้ว มันมีแต่ผักแกหญ้านี่ ป้าลุงเอ้ย
อัตโนมัตินะ
มากินข้าวสามัคคีนำกันได้สามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เสะ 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 เด้อปะ เฮ้ย ระวังผักกระโตกผักล้มเด้อเฮ้ย เออ นั่ง นั่ง นั่งจ้ะ อ๋อ พี่บ้านนี่ทับหัวจักอันนี้ ป้าเป็นคุมได้น่ะเนาะ แม่อิน ไว้ลูกเต้าให้เลย หอมทุยๆ มาแล้ว ลาบไก่พี่น้อง มาเด้อ หอมทุยๆ แล้ว เฮาว่าไปสิ ลาบไก่ใส่มะกอก
มันบ่ได้อันโยอันเฮาก่อนว่า
ออกไปเลย มา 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 ข้าวสามัคคีป้าลุงเนาะ เกี่ยวข้าวสามัคคี กินข้าวสามัคคีกัน เอ้ย ห่อให้สถานเดียวได้เฮาเฮ็ด
โอ้ย
รังเกียจได้ไหม เปียกมันยืดอยู่เฮ้ย มาป้าลุงเอ้ย นี่ลาบไก่ ลาบหมู
มีลาบหมูกับลาบไก่เนาะ
นี่เฮ้ย มีสองปั้นเฮ้ย เบิดสองปั้นนี่อิ่มฮอดมื้ออื่น
ไม่ต้องกระถางขนาดนะ ไม่กระถางอันนี้มาบุยไล่กับยาเบา
มัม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  ป้าลุงเอ้ย มา มากินข้าวนำกันเนาะ มาเด้อ มาเด้อ ป้าลุงเอ้ย ให้ก็ได้บัดนี้
ฝั่งนั้นคือบ่มีผู้นั่ง
เพิ่นนั่งจะอยู่ฝั่งเดียว ฝั่งนั้นบ่มี ฝั่งผู้ชายต่อผู้ชายบ่ เออ ไปฝั่งนั้นแล้ว มา ป้าลุงกินข้าวกินข้าว มาเด้อเนาะ โอ้ย ไม้ดอกสิหล่นใส่หัวแล้วบาดนี้ ป้าลุงเอ้ย ลมมาแฮงครับ เที่ยงเอิดเติด ตำบักหุ่ง แกง ลาบ ป้าลุงเอ้ย อิ่มอิ่มบาดนี้เนาะ เซาเมื่อยแล้ว มันหายเมื่อยแล้ว
สุกก็ว่าระวังเด้อก็ว่า เออ มันลมบ่เนาะ
นั่นยาจักหน่อยลงมาแท้แน่นอน
ลมใครอยู่เนาะ เป็นหยังล่ะ
ลมแฮงมาผ่านเลยเด้ ลมแฮงมามื้อนั้นนะ เป็นหยัง
ปล่อยว่านเถอะจะลมแฮง
ลมแฮงก็ยังว่ามันยังบ่ได้อันนั้นว่ะ กำลังลั่นเด้ มันยังบ่ได้เต็มที่
โอ้ย ดำ โอเค จ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว แม่เชอกันเลย ตำบักหุ่ง ลาบหมู ลาบไก่ พี่น้องเอ้ย แกงกระดูก ไปนะ ไปมาหลังเออแล้วไปเฮ้ย เอ้ย สาลำลาป้าลุงส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวสามัคคีกันเด้อ มื้อนี้ป้าลุงเอ้ย สะเมื่อยอยู่ไม่หกดอกอีกแล้วบัดนี้เนาะ เอา ลำลาก่อน ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง คลิปนี้ลาแล้ว ลาแล้ว เก็บถ้วยเก็บบ่วงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย